บวงสรวงสำหรับละครเวทีเรื่องใหม่นะครับลิขิตรักชิงบัลลังก์ The Musical นะครับก็สำหรับคนที่ แฟนๆที่คิดถึงละครเวทีคิดถึงละคร musical ของเมืองไทยรัชดาลัยนะครับเรื่องนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเป็น jukebox musical ที่เอารวมเอาเพลง ฮิตหลายๆเพลงมาผูกกันเป็นเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ musical ที่มีทั้งความ comedy คือตลกนะครับแล้วก็แฟนตาซีแล้วก็มีความโรแมนติกด้วยเพราะฉะนั้นมันหลายรสชาติมากนะครับสำหรับบอกเลยว่าสำหรับคนที่คิดถึง musical ของเมืองไทยรัชดาลัยมาดูเรื่องนี้ครับสนุกรับรองสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
นักแสดงนะคะความพร้อม
แล้วก็ดูจากนักแสดงนะฮะเรามีทั้งนักแสดงที่เคยเล่นกับเรามาแล้วนะฮะที่ ไม่ได้ทำให้ผู้ชมผิดหวังมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องมากๆนะครับคร่ำวอดอยู่ในบนเวทีเมืองไทยรัชดาลัยมาการันตีนะครับอย่างเช่นคุณกันนภัทรนะครับแล้วก็พี่หนึ่งETC นะครับคุณโดมคุณตั้มนะครับแล้วก็จะบอกว่าคนที่แบบว่าตัวแม่เลยแต่ยังไม่เคยมาเหมือนเหยียบเมืองไทยรัชดาลัยเลยนี่คนนี้
ซึ่งอาจจะทำให้คุณผู้ชมผิดหวังไม่
นะฮะ ไม่รับรองว่า คุณจะแบบว่า
ว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอนกับเขานะครับ
100%
ทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่างนะครับรับรองว่าว้าวมากๆนะครับแล้วก็น้องใหม่ของเราตรงนี้ครับน้องคริสพีรวัสแล้วก็น้องแพรวานะครับบอกเลยว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ผมคิดว่ากำลังจะมาแรงกับละครเวทีด้วยมีเสน่ห์มากๆน่ารักมากๆร้องเพลงเพราะด้วยอุ้ย
โอ้โห สาธุ อืม
นะครับ
อุ้ย
ต้องมาดูกันแล้ว
ต้องมาดูครับต้องมาดูบอกเลย
แล้วดูแล้ว
นะฮะอยากตอนแรกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นละครเล็กๆขำๆไม่ใช่เลยครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มาเล่นๆครับ
อืม จริง
ตอนแรกจะขำนะครับ
ครับ
แต่พอพี่บอยกำกับปุ๊บไม่ขำนะครับ ต้องทำดีแล้วครับเราเล่นเราเล่น
ขำสิครับตลกเลยฮะมันมากบอกเลยว่ามันมากๆครับ
ใช่
ครับผม ดีใจมากๆเลยครับ สนุกมากๆครับ คือได้หลายอย่างมากไม่ใช่แค่ วิธีการทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็แบบมีความสุขทุกวันที่มาทำงานอะไรเงี้ยเพราะทุกๆคนเขาน่ารักมากๆเลยครับ ก็เรียนรู้จากพวกพี่ๆเขาด้วย นี่ก็เป็นแบบอย่างทางด้านการแสดง แบบอย่างทางด้านมุกตลกก็ฝั่งนู้นแล้วก็มีแม่นุ้ยด้วยอะไรเงี้ยครับ คือครบทุกคนเลย ใช่ครับผม
ค่ะ คือสำหรับตัวนุ้ยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่บอยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทางเมืองไทยรัชดาลัยด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นแฟนเมืองไทยรัชดาลัยอยู่แล้ว แล้วก็เอาจริงๆ คือไม่คิดไม่ฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นเวทีนั้น เราได้รับความสนุกได้รับความบันเทิงซึ้งเศร้าทุกอย่างจากเวทีเมืองไทยรัชดาลัย แล้ววันนี้เป็นเราที่จะต้องขึ้นไปอยู่บนนั้น มันทั้งกดและดันเลยค่ะ <laughs> คือเพราะว่าเราอยากทำให้เต็มที่เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่เราเคยได้ดูมาค่ะ เพราะว่ามาตรฐานของเมืองไทยรัชดาลัยมีไว้อยู่สูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะสูงกว่า
เราก็จะต้องทำให้สูง แตะไปให้ถึง
เลยแล้วครับตอนนี้ครับ เลยแล้ว
ต้องมาดูกันว่าเลยไหม อ่ะแพรวา
ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
ก็เอ้ย ได้ค่ะโอเคก็จริงๆหนูก็เรียกได้ว่าพร้อม มากๆแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่คริสบอกว่าพี่ๆทุกคนเป็นเหมือนพี่เลี้ยงพวกเราเลย เวลามีอะไรที่เราเหมือนพลาดเขาก็จะบอกว่าเอออันเนี้ยต้องอันนี้นะ อันนี้ต้องอย่างนี้นะพี่ๆทุกคนค่ะก็จริง ๆหนูดีใจมากที่ได้นักแสดงทีมนี้แบบมาช่วยมาเล่นกับเราเนาะถือว่าพวกเราโชคดีมากแล้วก็ขอบคุณพี่บอย
ใช่ครับ
ที่
ขอบคุณมากเลย
เห็นแววของพวกหนูสองคน
เมื่อกี้พี่บอยบอกแล้วว่าพลังเสียงไม่ธรรมดาแปลว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเรียนร้องเพลงเยอะมากค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
เรียนเยอะมากๆครับ แล้วก็เห็นถึงพัฒนาการของทั้งสองคนจริงๆว่า ดีขึ้นจากวันแรกที่มาซ้อมมากๆ อันนี้ผมการันตีครับ
อ่ะ
อ่ะฝั่ง
ฝั่งนี้ค่ะ
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งครับ
ครับ
รุ่นพี่ค่ะ
เอาแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้
มา
รุ่นพี่เป็นไงบ้างคะ
รุ่นพี่ยังไงครับ
พี่ครับ
เราเหรอ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิม
ใช่ เพราะว่าจริงๆละครเวทีมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ทุกครั้งที่เราได้ขึ้นเวทีอะเนาะ
ครับ
ยังมีสิ่งใหม่ที่ท้าทายทุกๆเรื่อง
ใช่ แล้วก็ยังต้องแบบว่าค้นหากันต่อไป
ถึงแม้จะเคยเล่นมาแล้ว แต่ว่าเรื่องก็เปลี่ยน character ก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นความตื่นเต้นความสดใหม่มันยังเกิดขึ้นในทุกๆครั้งที่มาซ้อมนะครับ
ครับ
และยิ่งได้เจอแบบน้องๆที่ก็ไฟแรงเหลือเกิน พวกเราก็ต้องพยายามตีตัวหนีห่างเพราะน้องก็เก่งมากด้วย
ใช่
ครับ ก็สนุกครับ
สนุกครับสนุกครับ
ครับผมก็สนุกมากครับได้เจอ energy ทุกๆคนครับ ก็เหมือนแบบมาเติมเราให้แบบ push ให้ไปกับเขาได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี้ย MVP มาก
MVP
อันนี้ MVP มาก
มาดูแม่หนุ่ย
อยากให้ดูแม่ยูอยากให้ดูแม่นุ้ยครับ
ครับผม
ช่วยฝากแล้วกันค่ะ
โหตั้ง
เอาล่ะ
มา
เดินมาเลย
ได้ผมถือนะครับ
เดี๋ยวถือให้
โอเค ครับผมก็ครับ ฝากละครเวทีนะครับ ลิขิตรักชิงบัลลังก์นะครับ เป็น musical ที่สนุกสนานมากนะครับ แล้วก็เหมาะมากสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ สำหรับคนที่ เคยชื่นชอบละครเวทีเมืองไทยรัชดาลัยนะครับ มาดูนะครับเรากลับมาแล้วครับ เรากลับมาแล้ว แล้วมันสนุกมากๆจริง ๆนะครับ ส่วนคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูหรือใครที่ยังไม่เคยดูละครเวที มาดูเรื่องนี้รับรองว่า มันสัมผัสได้ง่ายมาก มันสนุกมาก มาดูแล้วจะติดใจ มันตลกมาก คือคุณลองคิดดูสิ สายฮานี่คือฮากลิ้งมากๆนะครับ นี่คนนี้ คนนี้ แล้วก็คนนี้นี่คือซุปเปอร์ฮานะครับ สาย
ฝั่งนี้แนวจิกหมอน
ไอ้เจ้านี่ก็ฮา นะครับ สาย ร้องเพลงโคตรเพราะนี่นี่นี่คนนี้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  โอ้โหนะฮะคนนี้ก็ร้องเพลงเพราะด้วย
คือนี่เก็บหมดนะฮะ
แต่แต่สายน่ารักสายมีเสน่ห์ของ
เขาเก็บหมด
มีเสน่ห์มีความโรแมนติกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันรวมทุกอย่างอยู่บนเวทีนะครับ แล้วก็ต้องมาดูแบบproduction number ต่างๆ ในการเต้นในการร้องมันสุดมากจริงๆ มันมีความสมัยใหม่มากๆนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยดูละครเวที กลัวว่าละครเวทีจะดูยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยสนุกมากนะครับ เรื่องนี้แบบสัมผัสได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนมามีความสุขร่วมกันครับ
เย้